สมาคม นีโอฮีโร่เปิดตัวหัวหน้าหน่วย นีโอฮีโร่ตัวละครที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับฮีโร่คลาส S ของสมาคมฮีโร่เลยครับ วันนี้มีตัวไหนที่เปิดเผยมาแล้วบ้างมาพูดคุยกันนะ เปรียบเทียบความแข็งแกร่งของทั้งสองสมาคมครับ ความแข็งแกร่งนั้นอยู่ที่ฝ่ายใดผมมีเฉลยและคำตอบให้กับเพื่อนๆนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเรามาพูดคุยกันครับ ไปเริ่มกันเลย สวัสดีแฟนคลับทุกคนครับกับ TAR Sport อีกรอบหนึ่งนะ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับสมาคม นีโอฮีโร่ กันบ้างครับ สมาคม นีโอฮีโร่ เนี่ยก็จะมีระดับหัวหน้าหน่วยนะ ซึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับฮีโร่คลาส S เลย วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงประเด็นนั้นครับ การเปิดเผยตัวตนของหัวหน้าหน่วย นีโอฮีโร่ มีใครที่เปิดเผยมาแล้วบ้างและความแข็งแกร่งประมาณไหนมาพูดคุยกันแบบคร่าวๆ และเทียบกับฮีโร่ระดับคลาส S มาวัดกันจริงๆเนี่ยความแข็งแกร่งมันสู้กันได้หรือเปล่า อันนี้ผมจะมาสรุปให้กับเพื่อนๆได้ฟังแบบชัดเจนเลยครับ แล้วก็แน่นอนผมไม่ได้มีมั่วนะ <laughs> ไม่ได้มั่วอย่างแน่นอนนะ ผมบอกว่าฝ่ายไหนชนะก็ฝ่ายนั้นแหละครับเพื่อนๆนะ สมาคม นีโอฮีโร่เป็นสมาคมร้อนแรงที่สุดเหนือกว่าสมาคมฮีโร่ไปแล้วนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครับ การเข้าถึงพวกมนุษย์ประหลาดด้วยความรวดเร็ว เทคโนโลยีที่ทันสมัย และรวมไปถึงการทำงานเป็นทีม อันนี้เราก็ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนั้นหรอก มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกที่เป็นหัวหน้าหน่วย นีโอฮีโร่ที่โผล่มาครับตัวละครแรกเนี่ยชื่อว่า Excel ที่โผล่ออกมาแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยเลย การที่จะเป็นหัวหน้าหน่วย นีโอฮีโร่ เนี่ยก็จะต้องมีลูกทีมด้วยครับ Excel เนี่ยมีลูกทีมอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ไม่ต้องมาจัดทีมใหม่เพราะว่ามีทีมของตัวเองที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ และหลังจากได้ชุด Battle Suit กันครบทีมเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพของทีมนี้เนี่ยแข็งแกร่งเอามากๆเลยครับ เรียกว่าทีม Hunter พวกเขาเป็นทีมอิสระมาก่อนนะครับในการล่าพวกมนุษย์ประหลาด และการล่าของพวกเขานั้นประสิทธิภาพมันสูงมากๆเลยทีเดียวครับ สามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับปีศาจได้แบบสุดจัดเลย แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ได้ชุด Battle Suit เข้าไปเนี่ยอาจจะจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรได้เลยเช่นเดียวกันครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองที่สุดกลุ่มหนึ่งของ นีโอฮีโร่ เลยครับ หัวหน้าหน่วย นีโอฮีโร่ คนที่สองไลเดนเป็นภัยพิบัติของเหล่ามวลมนุษย์ประหลาดเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งนั้นไม่เคยแพ้ใคร แล้วก็สามารถจัดการกับศัตรูได้เพียงง่ายดายผลักเพียงครั้งเดียวด้วยทักษะซูโม่ก็สามารถจัดการได้แล้วครับ ภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยเชื่อว่าสามารถจัดการได้ด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียว ก่อนหน้านี้สมาคมฮีโร่เนี่ยพยายามทาบทามให้เป็นฮีโร่คลาส S ในกรณีพิเศษเลยครับ เพราะความแข็งแกร่งที่มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ไลเดนก็ปฏิเสธครับ ไลเดนนั้นบอกว่ามีสัญญาอยู่แล้วครับ แล้วก็มาเฉลยอย่างแน่นอนนะว่าสัญญานั้นมันเป็นข้อตกลงระหว่างไลเดนกับนีโอฮีโร่ครับ นอกเหนือจากการต่อสู้กับพวกมนุษย์ประหลาดที่สุดจะแข็งแกร่งแล้วร่างกายที่กำยำแล้วก็มีร่างกายที่ใหญ่โตม มากๆเนี่ยไรเดนยังเป็นแชมป์ซูโม่ด้วยนะครับความสามารถในการแข่งขันคือเจ็ดร้อยครั้งเขาชนะทุกครั้งครับไม่มีใครสามารถจัดการไม่มีใครสามารถล้มเขาได้เลยครับแม้แต่กระทั่งคนที่แข็งแกร่งหรือแม้แต่กระทั่งพวกมนุษย์ประหลาดสัตว์ประหลาดก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยครับภัยพิบัติของมวลมนุษย์ประหลาดไรเดน หัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่คนที่สามนั่นคือจักรพรรดิทรงอย่างแบดเพื่อนๆฟังไม่ผิดหรอกครับเขาคือจักรพรรดิเด็กนั่นแหละที่ย้ายฟากจากสมาคมฮีโร่จากการเป็นฮีโร่คลาส เอส อันดับที่ห้ามาเป็นหัวหน้าหน่วยของนีโอฮีโร่ครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้เฉลยออกมาด้วยเหตุผลอะไรที่จักรพรรดิเด็กนั้นเข้ามาอยู่สมาคมนีโอฮีโร่แต่ถ้าจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับจักรพรรดิเด็กนั้นมีความไม่พอใจต่อผู้ใหญ่ที่ไม่เคารพตัวเขาครับซึ่งมันเป็นเด็กอะนะตัวของจักรพรรดิเด็กเองก็น้อยใจก็เลยเปลี่ยนลุคใหม่กลายเป็นจักรพรรดิทรงอย่างแบสซึ่งความเป็นจริงคำหรือชื่อของจักรพรรดิเด็กมันมีนัยยะสำคัญอยู่นะครับเพื่อนๆไปแปลแล้วเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นชื่อฮีโร่ที่ทำให้จักรพรรดิเด็กนั้นดูแบบว่าไม่ชอบอะนะผมก็คงไม่ชอบเหมือนกันจักรพรรดิเด็กมาอยู่นีโอฮีโร่ก็เลยตั้งชื่อใหม่ให้กับตัวเองที่มันดูดีขึ้นนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอี่ยงวะอารมณ์เป็นว่าจักรพรรดิเด็กย้ายฟากครับแล้วก็ความสามารถของจักรพรรดิเด็กนั้นเป็นเด็กอัจฉริยะที่สามารถคิดค้นเทคโนโลยีที่สามารถต่อกรกับพวกมนุษย์ประหลาดได้ความแข็งแกร่งก็วัดได้เทียบเท่ากับฮีโร่คลาส เอส ของสมาคมฮีโร่เลยครับหัวหน้าหน่วยคนนี้หัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่คนที่สี่เลียวมอนคนนี้เนี่ยข้อมูลค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าก็มีประวัติคร่าวๆให้พวกเราพอได้รู้จักตัวตนของเลียวมอนบ้างเลียวมอนเป็นหัวหน้ายากุซ่านะครับที่มีเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่หรือเครือข่ายที่ใหญ่โตมากๆเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลทางด้านโลกมืดคนนี้เนี่ยทำงานผิดกฎหมายแทบทั้งหมดเลยครับการที่สมาคมนีโอฮีโร่พาเข้ามาเป็นหัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่เนี่ยมันก็เป็นการที่สุ่มเสี่ยงมากๆเพราะเขาไม่ใช่คนดีอ่ะเพื่อนๆอ่ะรู้สึกแบบนั้นไหมหรือว่าเขากลับตัวกลับใจอยากจะเป็นคนดีหรืออาจจะเอาความสะใจเอาพรรคพวกหรือ the gang ของตัวเองเนี่ยมาจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดแทนแทนที่จะจัดการกับคนแต่ว่าเขาก็ต้องได้เงินหรือได้สิ่งตอบแทนกลับคืนมาด้วยตรงนี้ก็คาดเดากันต่อไปครับความสามารถไม่ชัดเจนครับแต่ทรงอิทธิพลเหลือเกินหัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่คนที่ห้ากระบองเหล็กคนนี้ย้ายฝั่งมาจากสมาคมฮีโร่ครับและก็เป็นถึงฮีโร่ระดับคลาส เอส เลยความสามารถของกระบองเหล็กนั้นมีหลายๆคนชื่นชอบครับเพราะว่ามีความบ้าเลือดดีเดือดและเป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างเอาเรื่องขี้โมโหความสามารถของกระบองเหล็กนั้นก็คือการตวัดกระบองของเขาครับที่มีความแข็งแกร่งมากๆและก็ความบ้าซึ่งเวลาที่โดนคู่ต่อสู้เนี่ยอัดสะบักสะบอมเท่าไหร่เนี่ยตัวของกระบองเหล็กก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะคือสมาคมฮีโร่หรือพวกระดับฮีโร่คลาส เอส เนี่ยความแข็งแกร่งมันก็ไม่ได้ต่างจากพวกสัตว์ประหลาดเลยครับแค่ร่างกายหรือหน้าตาเป็นคนเท่านั้นเองการย้ายฟากของกระบองเหล็กเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเขาเปลี่ยนใจหรือไม่ชอบอะไรในตัวของสมาคมฮีโร่นะครับแต่ดูเหมือนว่ากระบองเหล็กนั้นไปได้ยินการพูดคุยของเซกินคันนะครับที่จะย้ายฝั่งมาสมาคมนีโอฮีโร่ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างคือจะเป็น spy นั่นแหละสายลับกระบองเหล็กก็มีความเป็นห่วงเซนกันครับก็เลยขอตามมาด้วยกลายเป็นหัวหน้าหน่วยของ นีโอฮีโร่แบบไม่ต้องสืบครับเพราะว่าความสามารถมันสูงจัดและจัดอยู่ระดับคลาส S ของสมาคมฮีโร่แล้วอ่ะการที่ย้ายฝั่งมาแบบนี้ก็ต้องเป็นระดับหัวหน้าหน่วยเท่านั้นครับหัวหน้าหน่วยลำดับที่หกของ นีโอฮีโร่เวบิกาซะตัวละครที่เปรียบเสมือนไอดอลนะครับแล้วก็เป็นที่รักของคุณต้าสุดน่ารักสดใสมุ้งมิ้งตัวละครนี้ครับถูกเปิดเผยมาแล้วว่าความสามารถก็คือสามารถจัดการกับภัยพิบัติระดับปีศาจได้อย่างง่ายดายและลักษณะของเธอเนี่ยก็จะคล้ายๆหน้ากากหวานของสมาคมฮีโร่ครับเป็นไอดอลเป็นหน้าเป็นตาของสมาคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในการต่อสู้แต่ละครั้งเนี่ยก็จะต้องทำให้แฟนคลับนั้นรู้จักนีโอฮีโร่มากขึ้นครับเรียกได้ว่าเป็น ambassador ของสมาคมนีโอฮีโร่คล้ายๆกับหน้ากากหวานที่เป็นของสมาคมฮีโร่นั่นแหละครับและดูเหมือนว่าเธอก็อยากจะเป็นคู่แข่งของหน้ากากหวานด้วยเช่นเดียวกันครับตัวของเธอนั้นยังไม่ได้ถูกเปิดเผยข้อมูลมามากนะครับแต่ว่าผมก็พอรู้มาบ้างว่าเธอนั้นเป็นไซบอร์กมีการดัดแปลงร่างกายของตัวเองครับและความสามารถของเธอนั้นก็แข็งแกร่งเกินมนุษย์อย่างแน่นอนนะคล้ายๆกับเจนอสหัวหน้าหน่วยลำดับที่เจ็ดของนีโอฮีโร่ที่ถูกเปิดเผยมานั่นคือซุยริวคนที่อยากจะเป็นลูกศิษย์ของไซตามะแต่เป็นไม่ได้อยากจะไปหาไซตามะแต่สุดท้ายก็มาอยู่สมาคมนีโอฮีโร่ บ้าบอคอแตกหัวจะปวดซุยริวเนี่ยมีความสามารถในด้านศิลปะการต่อสู้นะครับเป็นผู้เรียนวิชาหมัดว่างเปล่าจากอาจารย์ซุยโซซึ่งก็เป็นคุณปู่ของซุยริวนั่นแหละศิลปะการต่อสู้ของซุยริวก็ถือว่าเก่งเอามากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็มีเกียรติบัตรนะครับเป็นถึงระดับแชมป์ของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ปีล่าสุดเลยปัจจุบันก็ย้ายมาอยู่สมาคมนีโอฮีโร่โดยที่ไปทำชุดของสมาคมนีโอฮีโร่แตกครับชุด battle suit ซึ่งมันมีราคาอยู่ประมาณห้าล้านเยนด้วยกันนะนะเพื่อนๆฮะและการทำแบบนั้นครับทำชุดของเขาพังซุยริวก็จะต้องรับผิดชอบในการใช้หนี้ด้วยการเป็นหัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่จนกว่าที่จะใช้หนี้หมดครับเพื่อนๆจบไปคนนี้มาแบบงงๆแบบไม่ตั้งใจแต่ก็เป็นหัวหน้าหน่วยคนล่าสุดครับ นั่นคือข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะในระดับหัวหน้าหน่วยของ นีโอฮีโร่ มีเจ็ดคนแล้วครับแล้วก็ยังมีตัวละครปริศนาที่กำลังจะโผล่มาในอนาคตก็จะเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเพียงใดนะแล้วก็เป็นตัวละครไหนก็ต้องมารอติดตามกันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าวัดกันที่ตัวของหัวหน้าหน่วยกับฮีโร่คลาส S ที่มีอยู่เนี่ยฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็ต้องย้ำบอกไว้ก่อนเลยครับว่ายังเป็นฝั่งสมาคมฮีโร่อยู่เพราะสมาคมฮีโร่นั้นมีคนที่แข็งแกร่งอยู่มากมายและแข็งแกร่งกว่าระดับหัวหน้าหน่วยนีโอฮีโร่รวมกันซะอีกบุคคลคนนั้นผมไม่กล้าเอ่ยชื่อเลยเพื่อนๆน่าสะพรึงกลัว แค่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนี่ผมก็แทบหัวใจจะวาย คิง บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เพื่อนๆอย่าเอ่ยนามเขาบ่อยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ยังมีทัตสึมากิมีบาสแล้วก็ไซตามะอีก <laughs> พูดกันแค่นี้มันก็สู้กันไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าความนิยมในโลกของวันพันแมนตอนนี้เนี่ยเทมาฝั่ง นีโอฮีโร่แบบชัดเจนครับ เพื่อนๆคิดว่าฝั่งไหนจะอยู่รอด ฝั่งไหนจะชนะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ ที เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะบ๊ายบายรักทุกคน